นี่นะครับคือเอ็งกอพะบูจากพนัสนิคม นะครับนะ กราบประทานอภัยเยอะแยะพันนะครับขอเวลาไม่มาก10 นาทีเท่านั้นนะครับนะเราถือว่าเรามาร่วมปูนหาองค์อาจารย์ไต้ซือนะครับพระประธานเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นนะครับนะ อาจารย์ไต้ซือสร้างอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2ซอย11นะ มีองค์เทพเจ้าที่ นะครับและองค์ใต้ซือนะครับณวันนี้นะครับ มูลนิธิพนัสนิคมร่วมจัดทาง เต้กานะครับเต้กาบุรีเชียงเกาะนะครับ ทางไรที่จับสักเชียงเกาะนะครับนะเองก็เต้กาพนัสนิคมนะครับนะ ครับ ขอฝากประทานอภัยไว้นะครับเวลาก็คงจะไม่รบกวนมากนะครับ แต่นี่คืองานฉลองนะครับองค์เทพเจ้า ราชาไทยสื่อที่ได้ ตลาดพลูบ้านเรานะครับของแหล่งประวัติศาสตร์ตลาดพลูนะครับ รอสักครู่นะครับรอสักครู่
ปาก
ว่าไงว่าไง
ทานไม้เจาะไม่ค่อยดีอ่ะ แป๊บเดียวพี่
และนี่คือบารมีนะครับขององค์เทพเจ้า ราชาไทยซือนะครับหรือว่าภาษาไทยก็เรียกองค์โกมินนะครับนะ
รอ เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เอ็งกอพะบู๊นะครับหรือว่ากองทัพแห่งคุณธรรม วันนี้ได้มาร่วมเฉลิมฉลองด้วยเช่นกันนะครับ
กราบประทานไปเยอะยาบานาด้วยนะครับมาสักครู่เดียวนะครับนะ มอเตอร์ไซค์รับได้ล้อนะครับเลี้ยวขวาข้างทางรถไฟออกหน้าทางเดอะมอลล์นะครับนะ แล้วรักษาปลอดภัยระบายด้วยยานพาหนะหรือว่ารถใหญ่ด้วยนะครับนะ ที่ท่านเดินทางไม่สะดวกครับ นี่คือการแก่ ไอเตือนนะครับนะ เฮียโร่ครับเฮียโร่ ห่อละห่อละเฮียโร่ครับตายห่อละ ห่อละ